อ่ะเมื่อเช้านี้เดินทางกันมาถึงแล้วนะครับสำหรับนักวอลเลย์บอลหญิง
ค่ะ
ทีมชาติไทย หลังจาก
Welcome to Thailand
เดินทางกันมา สามสิบ ชั่วโมง
เออ ที่บอกไงบอกเมื่อยเลยอ่ะ
ที่บอกงอมเลย
เออ
ก็คือผมยาวถึงกลางหลังกันทุกคนอ๋อไม่นะก็ยังโอเคอยู่
<chuckles> โอ้แล้วสภาพสโหลสเลกันนะคุณผู้ชมแต่มาตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าใช่ไหม
ก็ไปทรานสิตที่โดฮามาเพราะบินกาตาร์แอร์เวย์สเนาะก็มาถึงที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิก็มีโค้ชด่วนทนายศรีวัชรเมธากุลหัวหน้าผู้ฝึกสอนนะครับแล้วก็มีทางคุณปิยนุชแป้นน้อยกัปตันทีมก็คือตัวลิเบโร่ของทีมนะครับแล้วก็พร้อมๆกับนักตบลูกยางสาวไทยที่เดินทางมาถึงไทยเรียบร้อยแล้วก็มีทางนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยคุณสมพรใช้บางยางเนี่ยไปให้การต้อนรับแล้วก็สื่อมวลชนที่ไปรอต้อนรับกันอย่างอบอุ่นโค้ชด่วนบอกเดี๋ยวจะรีบนำข้อผิดพลาดจากสนามที่สองที่เราไม่ชนะใครเลยเนี่ย
อ่า อืม
มาแก้ไขปรับปรุงแล้วเดี๋ยวจะใช้วิทยาศาสตร์การกีฬามาช่วยฟื้นฟูสมรรถภาพนักกีฬาให้มันกลับมาฟื้นฟูให้ฟิตเต็มที่โดยเร็วที่สุดนะครับ
ต้องยอมรับในเรื่องของผลการแข่งขันนะครับ ว่าเราไม่สามารถชนะใครเลยได้ แต่ว่าสิ่งที่เราได้กลับมาก็คือในเรื่องของการ เล่นกับทีมที่มีศักยภาพที่สูงเนี่ยเราสามารถเล่นได้ดีนะครับ แต่บางจังหวะในเรื่องของการควบคุมของจังหวะการเล่นในช่วงปลายๆเนี่ยต้องยอมรับจริงว่าเราไม่สามารถควบคุมได้ ต้องกลับมาปรับปรุงและพยายาม ปรับตัวในช่วงที่เวลาที่มีอยู่เนี่ยโดยอาศัยศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬานะครับ การกีฬาแห่งประเทศไทยในเรื่องของการฟื้นฟูให้เต็มที่เพื่อจะสู้ในสนามนี้ เพราะสนามนี้เองเนี่ยเป็นสนามที่ถือว่าเป็นทีมที่แข็งและก็แข็งมากด้วยในสนามนี้นะครับ
คราวนี้
อืม
มันก็มีประเด็นดราม่าเรื่องของผู้ก็คือน้องชมพู่พรพันธ์เกิดปราดใช่ไหม
ว่า ค่ะ
เซตเตอร์ของเราเนี่ยเพราะว่ามีคนนะ
อา
ดี เอ็ม ไปบอกชมพู่เล่นอย่างนี้มาเล่นทีมชาติยังไงเล่นแบบไม่ให้ใจเลยเขียนแบบยาวยืดเลยอ่ะ
โอ๊ย เออ
เดี๋ยวฟังเสียงชมพู่พูดถึงกรณีนี้กันหน่อยนะครับ
เรามองในเรื่องของสิทธิส่วนบุคคลด้วยแล้วก็ในบางครั้งก็มากเกินไปแต่อยากจะบอกตรงๆเลยบอกแฟนคลับทุกคนเลยว่าเรารู้สึกว่ามีคนรักทีมเรามากกว่าคนที่จะมาพูดอะไรอะไรแบบนี้เราขอบคุณกองเชียร์มากๆเลยจริงๆค่ะที่แบบว่าไม่ว่าจะยังไงไม่ว่าจะแมตช์ไหนก็เชียร์เชียร์ตั้งแต่รุ่นพี่มายันรุ่นน้องแล้วก็ยังจะเชียร์ต่อไปซึ่งเรารู้สึกว่าเราถึงตรงนี้แล้วเราก็มีความสุขแล้วเราก็รู้สึกว่าเราควรที่จะเต็มที่ให้กับ
ก็เป็นกำลังใจให้ผู้ด้วยนะอยากให้ผู้แบบ
เออ
พอผู้เจ็บด้วยก่อนให้ผู้เจ็บพูดแบบนี้
อย่าบั่นทอนกำลังใจกันเลยนะ
อ่ะเพราะเรายังเหลือสี่นัด
ในบ้านของเราจ้ะอืม
ของสนามที่สามในบ้านของเราแล้วก็เวลาพรามไทม์ทั้งนั้นเลยนะครับคุณผู้ชมร่วมชมและให้กำลังใจนักวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยในการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกสนามที่สาม ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนถึงวันที่สองกรกฎาคมจัดที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากบัตรหมดแล้วไม่เป็นไร
อืม
เชียร์สดหน้าจอช่อง เจ็ด เอช ดี ถ่ายทอดสดทุกนัดที่สาวไทยลงทำการแข่งขันนะครับแล้วก็ยังสามารถติดตามรับชมได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน CH7HD บักกะบู ดอท ที วี และที่เว็บไซต์ เทโรเอเชีย ดอท คอม ด้วยนะครับ
โซเดโซเดสู้ๆนะคะสาวไทยเดี๋ยวไปเชียร์กันแน่นอนนะคะ